คุณผู้ชมครับขยับมาดูอีกด้านหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องสงฆ์แต่ว่าเป็นเรื่องหัวขโมยฮะ ลักขโมยขโมยขโจร
อืม
ขโมยเงินวัดอีกแล้วครับ
ค่ะ
เงินทำบุญที่คนเขาไปทำบุญกันที่วัดเนี่ยนะครับพาคุณผู้ชมไปที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ครับอยู่ที่โคราชจังหวัดนครราชสีมาครับคนร้ายแหมไม่ละอายไม่เกรงกลัวต่อบาปนะครับอาศัยช่วงที่พระเขาทำกิจสงฆ์กันอยู่เนี่ยนะครับเข้าไปฉกเงินจากกองกฐินนะครับ กล้องวงจรปิดครับภายในสำนักสงฆ์แห่งนี้ก็คือสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมวัดหัวเขาแจงธรรมอยู่ที่ตำบลมิตรภาพอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับบันทึกภาพเอาไว้ได้ชัดเจน ชายคนนี้คนร้ายครับรูปร่างสูงสวมเสื้อแขนยาวเดินอยู่ภายในศาลาวัดก่อนที่จะฉวยโอกาสครับหยิบเงินจากกองกฐินไปครับ กองกฐินที่ชาวบ้านเข้ามาทำบุญเนี่ยนะครับ ตั้งไว้สำหรับทำบุญแล้วก็หลบหนีไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมา พระอาจารย์ประดับระวีวังโสเจ้าอาวาสวัดหัวเขาแจงธรรมท่านบอกว่าคนร้ายเนี่ยอาศัยจังหวะที่พระในวัดกำลังประกอบกิจของสงฆ์กันอยู่ไม่มีใครอยู่ในศาลาหรือว่าคอยสังเกต
ค่ะ
แต่มีกล้องวงจรปิดอยู่
อืม
จับภาพทั้งหมดไว้ได้นะครับ
มีพระลูกวัดอยู่สี่รูปแต่ท่านทำกิจอยู่ที่อื่น
อ๋อ
ไม่ได้อยู่ในศาลาเขาใช้เวลาแป๊บเดียวเขาขึ้นมาเขามองซ้ายมองขวาไม่เห็นพระเขาก็เดินรอบๆวัดไม่เห็นพระเขาก็เลยหยิบปุ๊บแล้วก็หนีเลย
คือ คือคนร้ายมาคนเดียว
มาคนเดียวกล้องนะ
มา ใช้ยานพาหะมาไหมหรือว่าเดินมา
น่าจะเดินมาจากตีนเขาขึ้นมาเพราะว่า
อืม
กำลังตัดต้นไม้กันอยู่ตรงถนนปิดถนนไม่ให้คนขึ้นไม่ให้รถขึ้น
โอ้โหจริงๆเลยอ่ะกลางวันแสกๆนะฮะ
ค่ะ
ไม่มีใครอยู่แต่มีกล้องวงจรปิดเนี่ยสำคัญมากเลย
โจรไม่รู้เนี่ย
อืม
นี่ฮะหลังจากเกิดเหตุนะครับทางวัดก็ได้แจ้งความเอาไว้ที่สภ.สีคิ้วนะครับเพื่อให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยคาดว่าจำนวนเงินที่คนร้ายได้ไปเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
1,000 บาทนะครับ
โจรเนาะ ในวัดในสำนักสงฆ์ก็ไม่เว้นเนาะเกาะเหตุทุกที่
ไม่รู้สึกรู้สาเลยเวลาหยิบไปเนี่ยนะโอ้โห